ศูนย์ประสานงาน ศูนย์สารสถาน ศูนย์แห่งผู้กล้า เป็นศูนย์แนวหน้า ของสมาคม จิตอาสาเพื่อการพัฒนารับใช้สังคม ราชสีมา นครผู้กล้า ตะวันออกเฉียงเหนือ เกื้อหนุนจุนเจือ เอื้อเฟื้อหนุนนำทั้งประวัติศาสตร์ จิตอาสาราชสีมา
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแจ้งว่าคลิปวิดีโอชุดนี้ เป็นคลิปการเปิดป้ายศูนย์ประสานงานสมาคมจิตอาสา เพื่อการพัฒนาประจำจังหวัดนครราชสีมา และก็ยังเป็นศูนย์ประสานงานภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วย พี่น้องอาสาสมัครในทุกกลุ่มเหล่าที่มีถิ่นพำนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นครูอาสาตำรวจอาสาทหารอาสา ทนายความอาสาเยาวชนอาสา แพทย์อาสาพยาบาลอาสาหรือประชาชนอาสา หากท่านมีความประสงค์จะดำเนินกิจกรรมร่วมกับสมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนา ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมได้ณศูนย์ประสานงานแห่งนี้ได้หรือทางออนไลน์ เพราะศูนย์ประสานงานแห่งนี้จะมีการพัฒนาฝึกอบรมให้ทุกท่านได้เข้าใจบทบาทภาระหน้าที่ในการเป็นนักจิตอาสาที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลชาติบ้านเมืองอันเป็นที่รักของพวกเราตามบทบาทหน้าที่พลเมืองที่ดีของชาติสืบต่อไป
เวลากระชั้นชิดมากในเวลาแล้วก็เป็นโรคมีต่างๆนะคะ ก็ ทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
บางท่านก็อาจจะติดภารกิจนิดๆหน่อยๆเรื่องสุขภาพ แต่ทุกท่านก็คือตั้งใจที่จะมาจริงๆ ก็พยายามดิ้นรนมาจนกันได้นะคะ แล้วก็การเดินทาง ก็โชคดีว่าเราได้คนขับรถที่ดีด้วยรถตู้นะคะเขาเอาใจใส่ในการขับรถอะไรก็ปลอดภัย ก็ รู้สึกมาถึงที่นี่แล้วรู้สึกว่า มันร่มเย็น ร่มเย็นรู้สึกเป็นเหมือนธรรมชาติจริงๆที่นี่ ก็เป็นที่ น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นแหล่งที่ รวมพลของ สมาชิกของสมาคมเราได้อย่างดีทีเดียว โดยที่เรามีผู้นำ ที่ยอดเยี่ยมอย่างท่านสำอางขอเสียงตบมือให้ท่านนิดนึงค่ะ เป็นศีลเก่งนะคะศีลเก่งแล้วก็เป็นผู้ที่มี ความกตัญญูต่อ
ศูนย์ประสานงานจังหวัดนครราชสีมาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหรือเขาใหญ่ ประธานบริหารศูนย์คือท่านอุปนายกสมาคมฝ่ายกฎหมายท่านอุปสำอางเขมสิริและกรรมการบริหารศูนย์ สมาคมยินดีต้อนรับอาสาสมัครภาคประชาชนทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวจิตอาสาเพื่อการพัฒนาด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คิดถูกเราคือการให้ ผู้ใจพวกเรานั้นควัน อาสา เราคิด ตัวตุนบุญความศรัทธา เป็นคิดละสา เพื่อเราพัฒนา จิตอาสา เรา วันคืน ยัดเย็นด้วยความมุ่งมั่น จะสานฝันล้อมรวมใจยิ่งใหญ่กว่าคนเขา พัฒนาทองพัฒนาทนพัฒนาเรารบคุบเศร้า สร้างสังคมเรายิ่งใหญ่กว่าดาว เสียสละหลอกลามทางเป็นตัวตน จะฝึกฝน จะบุทน น้ำเวลา นั้นนานเหลือไกล ให้ใครมีรอยยิ้ม สดใส กว่าเดิม จะต่อตามสิ่งเลวร้ายกลายเป็นสิ่งดี พัฒนาตนพัฒนาตนพัฒนาตนพัฒนาคน ให้ใครทุกคนมีศักดิ์มีสี พัฒนาทอดด้านเมืองรุ่งเรืองคันจีให้ดินทืนนี้มีสุขทวีกำขันแผ่นดินจิตที่กลางให้ หัวใจให้การอาสา ร่วมปันสร้างสรรค์ พัฒนา วิมานชา จะมีไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิม พัฒนาตน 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 พัฒนาคน ให้ใครทุกคนมีศักดิ์มีศรี พัฒนาทอดด้านเมืองรุ่งเรืองคันจีให้ดินทืนนี้มีสุขทวีกำขันแผ่นดิน จิตที่กลางให้ หัวใจให้การอาสา ร่วมปันสร้างสรรค์พัฒนา วิมานช้า จะมีไทยยิ่งใหญ่กว่าเดิม